ไปพร้อมแล้ว เช้านี้อากาศดีมาก จะไปวิ่งละ อ่า ดูต้นไผ่ สูงมากตอนนี้เริ่มปวดหัวกับมันละ อันนี้จะต้องใช้เครื่องตัดเลยนะคะ เนี่ย มันมันงานหินเลยนะเนี่ย งานงานยักษ์เลยนะ โตเร็วมากยิ่งถ้าโดยเฉพาะฝนตกนี่นะ ไปจะไปวิ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะรีบกลับมาทำลาบ เขาเพิ่งมาตัดหญ้าใหม่ สวยสะอาดงามตาเลย จะวิ่งห้าสักห้ารอบพอละ จะมาเนี้ย ลาบหมูใจหมูสับกึ่งโลจิ้นหมูสับกึ่งโลนะ อ่า ก็จะมีแต่เอี้ยอ่าน้ำพริกลาบนี่เขาก็เตรียมไว้เรียบร้อยตำไว้แต่คืนแล้ว ก็พักเครื่องลาบก็จะมีเต้าอี้ประมาณนี้อ่าลาบหมูก็ต้องใส่หนังหมูนะเฮาบ่เฮามาใส่ อ่าเวลาใส่แล้วมันกินนัก ปัญหาคือมันอ้วน เขาจะมาใจอย่างก็พุงพุงหมูหรือกระเพาะหมูเออนั่นแหละ แล้วก็มีตับอันนี้คือต้มไว้เรียบร้อยแล้ว หั่นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาจัดการกัน ตั้งน้ำมันตั้งกระทะเนี่ยก็ตั้ง ตั้งกระทะใส่น้ำมันเห็นน้อยเนี่ยเขาบอกใส่น้ำมันนักนะ มันมันเยิ้ม ใครอยากกินแบบแห้งๆนี่นะคั่วพริกให้มันหอมเห็นน้อย นี่เขาจะใส่หมูเข้าไปเลยนะ นี่ ครึ่งโล หมดเลยครึ่งโล ต้องสั่งก้นนะเพราะว่าถ้าอัน คือหมูมันฮ้อนแล้วเดี๋ยวมันอัน เวลาเขากดหมูเนี่ยหมูหมูสับเนี่ยมันจะบะแยกมันจะแยกตัวยากนะต้องให้มันนั่น บะตานฮ้อนมากมายอ่ะมันเดี๋ยวมันเป็นก้อนต้องฝั่งดีด้วยนะ นี่ นี่ขนาดฝั่งดีนะยังเป็นก้อนเลยเราต้องฝั่งเลยนะ ก้อนน้อยแต่ก็โอเค เนี่ยเขาจะใส่อันเครื่องในลงไปแล้ว ใครจะใส่เครื่องในอย่างก็ได้นะที่ตัวเก้าชอบนะ แต่ว่าลักๆแล้วลาบหมูคนเหนือเนี่ยมันจะใจหนังหมูนะ ใจหนังหมูใจตับใจอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเขาบัดใส่หนังหมู อ่าแล้วจริงๆแล้วลาบเหนือคนเมืองจริงๆอะนะลาบทรงเครื่องนี่นะ เครื่องสมุนไพรนี่คนนั้นเอาไปคั่วหอม หั่นแบบหอมแดงจะไคร้ใบมะกรูดต้องไปคั่วหอมให้กรอบนะ แล้วก็เอามาโรยหน้าเนาะแต่เขาเหมือนเนี้ยนะเพราะว่า เขาชอบอย่างง่ายๆเนี่ยแล้วมันก็ใจเวลานักด้วยนะ อิดอะ ลาบหมูคนเมืองนี่มันจะตรงข้ามกับอันลาบอีสานเลย ลาบอีสานนี่เปิ้นจะใส่ข้าวคั่วมันก็ใส่ข้าวคั่วหอมหอมแดงหัวใหญ่หั่นแล้วก็ฝอยแล้วก็ใส่เข้าไปเนี่ย ใส่ ไปในเนี่ยนะแต่ว่าลาบคนเมืองนี่เขาบ่ใส่นะ ถ้าใส่นี่มันก็กลายเป็นลาบอีสานทันทีนะไม่ใช่ลาบเหนือนะ จะใส่ก็ได้นะแล้วแต่คนมัก ลาบเหนือบางคนเพิ่นก็ใส่เหมือนกันนะแล้วแต่มีไผผิดบ่ไผถูกแล้วแต่ชอบว่าอันเถอะ เราก็จะมาใส่อันอย่างก็เกลือเราก็ใจน้ำปลานั่นบ่ชอบเหม็นคาวใส่เกลือให้น้อยก่อนบ่ใส่นักเกลือเดี๋ยวมันเค็มแก้บ่ได้ ใส่ ตกอันไอ้นี่ก็ขาดบ่ได้นะผงชูรสนี่นะ ใส่ผงชูรสก่อน ได้ตีแล้วนะเราจะใส่ผักเครื่องลาบลงไปเลยนะ เนี่ย โกนๆก็เป็นตีอันตีเรียบร้อยแล้วนะ เหมาะขนาดนี้ นี่เรียบร้อยลาบหมู คนเมืองมาจิ้มพอก่อน จิ้มตัดเครื่องนั้นมันก็พุงหมูเนี่ย จิ้มพุงหมู อืม อืม เนาะ อืม จิ้มตับสักกำ อืม กับข้าวนึ่ง อืม โรยพริกให้น้อยเนาะ อืม